สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำเลยจ้า มื้อนี้สี่พ่อลูกแล้วก็ น้องกัน
ขนาดยังบ่ทันละกินนะครับ แซ่บๆครับตำมักแตงใส่ซ่าครับ เป็นอะไรก็เดี๋ยวนี้ เบิ่งครับที่ให้เพิ่นกินมื้อนี้ ตำมักแตงครับ กันเพิ่นหิวนอนครับมื้อนี้ แซ่บๆครับเผ็ดๆจวดๆมีตำมักแตงแน่มีผีบาแน่ นี่ก็คือ
ไผหัวเท่ากับพี่ฟ้า
หมูกรอบครับหมูกรอบ หมูกรอบพ่อดำทอดกรอบๆมาสู่น้องกันกินมื้อนี้
น้องหุ่นน้ำ
แซ่บๆน้องหมุนน้องวาย แซ่บๆครับ
น้องแห้ง
กับ หยังก็กับไข่ต้ม เอาคักๆซะเอาเฮ็ด
เอาที่สบายใจ
เฮ็ดเฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด มาครับแซ่บๆนำกัน ข้าวร้อนๆสิเย็นก่อนน้องกันสิเอาไข่บ่ครับหรือสิเอาหยังน้อ
อากาศหนาวถูจ้าจุกจับ
อ่ะน้องวุ้น อ่ะน้องวาย
เดี๋ยวน้องว่าจกเองมันสิ
ข้าวใหม่หอมๆครับ
อะไรบอกประดำอะไรบอก
ตำบักแตงแซ่บๆบ้านๆครับ
เอาเลย
เบิ่งพอดำปิดไว้นำ มันสิเย็น
อุ้ยดูสิ
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้วะ
ดู เอา
เอาหอยน้องหมดไง
แกให้กันนะบ่ดำ
ครับ เดี๋ยวเอาให้กันก่อนครับ นี่เอา
เออกินหนังน่ะ
เพื่อนไม่ขอตา
กินหมูกรอบครับ
กินข้าว
ไม่ยังเข้าตา
เศษอะไรขอตา
<laughs> ออกแล้วบ่ ทั้งกินทั้งให้ทั้งหัวก็มี หมูกรอบกับหมูกรอบโลเดียวครับ
อืมอร่อย
เอาใส่กับต้มไข่นำ
4 โล2 โล
พอดำซ้อนเลยครับ นี่เต็มบวงอะยะเลย แซ่บๆ
ยัง คือบ่กินหนังจ้ะ
<laughs> ไม่อยากรัก
ครับ
บาบู ให้มาเบิ่งหน้าบาบูบ่
ให้บาบู
<laughs> เป็นหยังถงกัน
แขนเขา
มันงอยเขาสิติดคอเพิ่นอยู่ดอก
อร่อย
ไข่
ไข่
เอาเข้าบ่ครับ
อืม
มือสดตำบักแตง
มื้อนี้ให้จักโลก
พลังอันนี้ตอนไหนหน่อยตอนไหนใหญ่
แม่นครับ แซ่บๆพันโลกเลยครับมื้อนี้
อืม
บำ
นั่นกระดูกงานนี่กับพ่อบ้านนี่กับพ่อ
รุงไข่ไก่
เสียงหนัง แล้วเสียงหนังเมื่อกี้นี่ เสียงหนัง
น้องกันว่าเสียงหยังครับ
เสียงเออเออ
เออ
ดูแล้ว เอา
ยื้อเอาเอง
ทำไง
ทำยังไง
มื้อนี้น้องมนต์ก็ให้พันโดกจ้ะ
โอ้ไข่ต้มนี่ก็คักเลยครับ แกมกับตำบักแตงสุดยอดเลย
บ่ดีต่อสุขภาพ
บ่ดีต่อสุขภาพพุ่นน่ะ
<laughs>
ตำบักแตงใส่ชูรสครึ่งถุง
โอ้ มักนาว มักนาวครับเกือบโดนเลยนี่
ไต่ถามหาหรือเปล่า
ขมรวยๆไปเลยนี่
หัวโปกถามหา
ขอบคุณนะจะทำให้มา
น้องพยายามจกให้ครับ
ขอจำ
ข้าวร้อนๆ
กัดปากเหมือนกัน
<coughs> ซีมตอนนี้น้ำคนจอยก่อนครับ โอ้ย
มันบังตำบักแตงน้องวายอะ
กรอบๆบังบ่เห็นได้ล่ะ
ไว้ตรงกลาง
อืมแซ่บแฮงจ้ะพี่น้องกรอบๆกรุบๆ
กรอบๆกรุบๆกรอบทะลุจอ
<chuckles>
ครับ
อืม อืม น้ำ
แซ่บครับ
เอ๊ะ <laughs> เปิดเข้าเมื่อกี้ จำเมื่อกี้ฮะ
อยู่ใส่น้ำปลาแดกครับ น้ำนัว
เด็กน้อยก็อย่ากินหลายเลยเด้อจ้ะ
หน่อยกินหลาย
กินหลายใหญ่ไวๆ
โอ้ เพียง
มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนแล้วครับ
กันจะไปโรงเรียน
ไปโลด
ไปเลย
มื้ออื่นต้องการเปิดโรงเรียนแล้วครับ
บ่ งานการจะเปิดโรงเรียนเหรอ
มื้ออื่นหรือมื้อนี้ มื้ออื่นหรือมื้อนี้
มื้ออื่น
มื้อนี้
แต่ว่ามื้ออื่นต้องกันจั่งสิไป
อ๋อ
น้องก็คิดว่าเราโรงเรียน ยังบ่เปิด
จ้าจ้าจ้าไปโลดจ้าเอื้อยบ่ห้ามเอื้อยอยากให้น้องกันเรียนหนังสือเก่งเก่ง
เออขอชี
เฮ็ดเวียกยากยาก
ตำบักแตง
เรียนก็โตแล้วนะไปโรงเรียนไหนได้บ่
ครบเครื่อง
ได้บ่ ก็โตแล้วนะ
ยก
กันไปโรงเรียนได้บ่
โรงเรียนไหน
ไปโรงเรียนค้าสูบกับเอื่อยวุ้นเอ่ยวาย
อืม
เห็นไปโรงเรียนผาเหิบ
ขาเถิบ <chuckles>
มา
อืมน้องกันรัดสั่นนะ
กันหน่อยก่อนกันหน่อยอยู่
คุณจอยคือบอกครับท่าน
อืม
ส่วนแถบแตงแหน่มะเขือแหน่ครับ
บักอือ
ขอโทษเอาไปเลย
หูบเลยเบิ่ง
หือ
ขอโทษเอื่อย <laughs> ขอโทษเอื่อย ไง ฮึบ จับ
ครับ
<laughs>
แซ่บๆยามมื้อแลงคือเก่า
มุนทาน้ำ
พี่น้องที่สั่งไข่ไว้ก็ต้องขอโทษนำเด้อครับไข่บ่เข้าเด้อ
ทน พยายามชน
เอาเบิดเด้อชนล่ะ
ชน
อ่ะ และอำเภอเขาจะมาจัดการ
ฝนตกว่าสิได้กินอึ่ง บ่ได้กินซ้ำ
เฮ้ยอึ้งเหรอ
อึ่ง อืม
อืมนุ่นว่าสิออกอยู่ได้น้องมุดป่ะ
เขาทำ
หึ
การมองง่ายรู้ชุดนะการเห็นหัวจำกินอันนั้นดู
<laughs>
กินหยัง
กินปลาหมึกนั่นนะคือปลาหมึกร้านใหญ่ๆน่ะเรียวๆเหลืองๆน่ะ มันบ่มีพริกอ่ะ
มีซะบ่
<laughs>
อืมข้าวเบิดบ่
กันกับข้าวเบิด
อืมอืม
นูนบทตั้งนานน่ะล่ะแค่บ่อยาก
กันข้าวบ่มี
อืม
รบกวน
กันข้าวบ่มี
เอาแม่ไข่ต้ม
ไข่ไม่มีเอ้ยไม่ดีต่อสุขภาพ
<coughs>
อืม
คนจอยกินจักหน่อยล่ะครับไข่ต้ม
กำลังกินหน่วยหนึ่ง
เอาแม่
พ่อดำก็บ่จกข้าวมาให้
เอา <laughs> บ่จกให้ก็จกเอาเองซั่นล่ะวะ
อะไรคะ
พ่อดำบอกว่าพ่อดำสิจกให้เนาะ
เออว่ะ
บอกหยัง
บอกเอื้อยนั่นแหละ
อืม
อย่า
อืม
แบ่งกันบ่น้องกัน
ให้เด็กสอน
ขายเดะ มีประโยชน์เดะ
เออของกัน
มาพ่อดำเอาครับหน่วยนี้
อันนั้นของเอื้อย
ทางนี้จงไว้ให้น้องวุ้น
อีหลีติ
อืม ระเบ้อบ่ได้กินซ้ำ ระเบ้อได้กินแต่หมูกรอบครับ อืม
น้องหุ่นก็กินเพิ่งกินคำเดียว
กันบ่กินกันจะกินหมูกรอบ กันบ่กินอันนั้นกันจะกินหมูกรอบ คนเดียว
อืม
มันบ่แซ่บบ่นี่นะ
กันจะกินมัน
มันบ่แซ่บบ่
กี่ แซ่บ นั่นกันอันแซ่บ
กันยังบ่ได้กินเลยกันคือสิฮู้
ฮะ
กันคือสิฮู้
เออว่ะไม่รู้ใจ
คือรู้จักว่ามันแซ่บ
มันแบบจะให้ไม่แซ่บไม่กรอบไม่แซ่บต่างหาก
ตำบักแตงทั้งซดน้ำทั้งคุยตอนเพิ่นว่า
ใจมากราชากันกับมัน กันหลอนนั่งกันกับมัน
จักจมหยัง
ก็เบิ่งในยูทูบนะก็เห็นผีหรอ
ยังบ่จบอยู่
อุ๊บ
เอาให้กินเลยแม่หั่นน่ะคำเดียวก็บ่ทันเบิดอยู่ครับเพิ่นน่ะ
แซ่บ แซ่บ มันกรอบมันแซ่บ
แซ่บบ่พอดำได้เฮ็ดนะ พอดำได้ทอดนะ
สดเหรอ
แม่น
อืม อืม เฮ้ย
เฮ็ดดีๆมันสิติดคอ บ่ย้านติดคอบ่
บ่ กินเขา
กินโลด <laughs> ผู้บ่ทันกิน หมู่จนสิอิ่มจั่งสิเมือป้า
แซ่บๆน้ำหนองดับเบิล
จีขับรถไฟไป
หือ
เขาเป็นตี
ขับรถไฟไป
หือ
ขับรถไฟไป
ย่างเมือ
อืม
กันคือเขาเป็น
การใช้รถก็
<laughs> โอ้โฮ
นกอะไร
รถทุก กันไปจ้ะ ก็ยาน ก็ยาน
อืม น้องเงียบพอน้องกันคุยคนเดียวดิพอดำ
เออเดี๋ยวปลานี่เว้า
โอเค
พี่น้องเว้านำ
สองนิ้วให้พี่น้องแหน่
ค่ะไม่
ฟัง รถ
แอกรอแอกรอ
ทหารมาทางนี้บ่หูนำเด้อ
อ๋อ
<laughs>
จะงำงำงำ
อืม
ไข่ตำบักแตงนัวเนาะมื้อนี้
นัวหรือเค็ม
เอาแม่คนอ้วน
โอ๊ยกัด
พ่อดำจงไข่ให้ล่ะ
เอาเลยพอดำ กินคนละสามหน่วยหนูก็สามหน่วยเออว่าก็สามหน่วยพอดำก็สามหน่วย
ฮอดแล้วบ่
แม่จ้ะ
ฮอด3หน่วยแล้วติ
น้องไว้หดแล้วนะ
อ้าว
มันก็ฮอดแล้วได้
ยังพ่อดำนี่ติ
แม่จ้ะ
จ้ะ
เอาคือลีลาแท้วะ <laughs> ไข่ไก่เด้อครับเด้อบ่แม่นไข่เป็ด
บาบู บาบู
มาหัวดีกว่ามัน
บาบู
<laughs> คือสั่นเดี๋ยวบ่ดำ
หนาว
ว่าแล้ว
น้องวุ้นรักเสือพอดำด้วยจ้ะ
หนาวครับมื้อนี้ แต่ก็ว่าใส่มาอยู่เสื้อแขนยาวพี่ให้เพิ่นตูมอยู่ลุ่ม <laughs> เพิ่นหนาวเพิ่นลืมเพิ่นว่าถ้าอุ่นลืม
เพิ่นว่า
เพิ่นบ่าวระเบิดนี่บ่ลืมครับ แซ่บๆนำกันอยู่
<laughs> ตากันเลย
เฮ้ยบ่ว่าแหล้วบาบูน้อยเนาะ ย้ำให้มันอะไรได้อื่นมันสิติดคอได้หั่นน่ะ
<laughs> พอดำก็น่าจะอิ่มเลย
อิ่มหรือยังนี่นะ
<laughs>
เอา
มา
มื้อนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่จ้ะ
มือมือ
เอานมมือให้ได้บ่ทันมีคำอวยพรเพิ่น <coughs> ฝากให้เด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็นทางหอยปากกว้างหอยขัวเนาะมีอยู่ในเฮือนอยู่ครับเดี๋ยวนี้มีแต่หน่วยงามๆคัดหน่วยงามๆให้พี่ให้น้องเฮานะ
อาจารย์ เมื่อน่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลย
เฮ็ดหยัง
เมื่อน่ะเห็นแบบนี้นำ
โอ้บัดสิเมื่อเฮ็ดแบบนี้นำเอา
อืม
เป็นว่ามื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาแซ่บๆนำกัน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวบ่ว่าสิเป็นเขมรบ่ว่าสิเป็นพม่าบ่ว่าสิเป็น เป็นหยังวะ
เราเลยเราเอ้ยนี่นะ
เป็นหยัง บ่ว่าสิเป็นเขามาส้มน้องกันบ่ว่าสิเขามาเป็นคนซื้อหอยบ่ว่าสิเขามาเป็นคนกดไลค์บ่ว่าสิ
กดแชร์
กดแชร์ บ่ว่าสิเขามา Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
มันบ่ตลกเด้
กันอื้อเราทำ
ตลกหน้าตัวเองจ้ะ
ฮะอื่นแหละเอาน้องกันก็อิ่มแล้วครับป่านนี้มื้อนี้ก็ฝนตกก็พอสมควรอยู่ครับตกมานี่ก็
อาจสิสวย
ไปเลย
2มื้อแล้วครับ หนาวครับทางบ้านพ่อดำก็ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อบ่บัดนี้
เหมือนจ้ะ
เอาเป็นว่า
ก็จิเมื่อเหมือนกัน
เมื่อไสอันนี้บ่าวเซโน่ครับอันนี้สาวห้วยไผ่ อันนี้สาวบ้านเวิร์นขายเหล้า
จะไปเศร้าหวยไผ่เฉย
อันนี้
บาบู
อันนี้
อันนี้บ่าวสวรรค์ครับ
ไอ้พี่หลอก
ว้า เอาเป็นว่า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเฮากินข้าวแซ่บนอนหลับกันสุขทุกคนครับมีความสุขความเจริญครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ